ค่ะพบกับช่อง Mesa by Finland วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูการเรียนออนไลน์ คือตอนนี้เรียนสายอาชีพอยู่นะ แต่ว่าเรียนเป็นภาษาฟินนิช ไปดูกันเลยค่ะว่าการเรียนการสอนของ ประเทศฟินแลนด์มัน
Few minutes later.
Right, that is what I don't know.
น่าเบื่อมากทุกคน
I don't know.
ต้อง เรียน หลายชั่วโมงมาก
Yeah, but I not have number 36. <laughs>
Few moments later.
พัก10 นาที โอเค ตอนนี้มีเวลาน้อยเราก็ต้องรีบกินแล้วก็รีบไปเรียน ถึงเวลาเรียนต่อแล้วนะ บ่ะเราไปเรียนกันต่อเลย
Tomorrow.
2,000 years later.
ทุกคนตอนนี้เรียนเสร็จแล้ว ใช้เวลาไป 4 ชั่วโมงแต่ 4 ชั่วโมงเป็นเวลาที่ยาวนานมาก แล้วก็น่าเบื่อมาก วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รอดูคลิปหน้าว่าเราจะพาไปทำอะไรวันนี้ก็บ๊ายบาย